อ่าฮะ ดุเด็ดเผ็ดมัน
หมูนี่กำลังเสน่ห์ทอล์ก
กรรณิกาเซ ใช่
เรามีเรื่องเซเรามีเรื่องทอล์กกัน
ค่ะแล้วก็
ไอ้ผลผลิตนี่พี่แอต้องพูดถึงนะ
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมฮะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เราสังเกตดูไหมครับแม้กระทั่งรัฐบาลหรืออะไรก็แล้วแต่นะ
อือฮึ
ก็ต้องอย่างเงี้ยฟิตทุกหน่วยถูกไหม
ต้องฟิตค่ะแล้วฟิตอย่างประสานสอดคล้องกันนะขอย้ำ
ถูกไหมฮะ เออ
อย่าฟิตแบบก้าวก่ายข้ามหัว
ถูกต้องเลย
เลื่อยเก้าอี้
ใช่เลย
ตัดขาเออเขาเรียกอะไร
เออ
เตะขา
เออ
ผู้ชายชอบเล่นมา ที่กำลังยืนยืนดูอะไรอะไรดีๆมาเตาะหัวเข่าข้างหลังอ่ะ
โอ้ยไอเนี่ยน่าเกลียดที่สุด
นี่แหละนี่แหละ
ใช่ไหม
เล่นข้างหลังเนี่ย
โอ้เขาเรียกแทงข้างหลังบางทีนะ
แทงข้างหลังเหรอนี่แหละนี่แหละ
ใช่ไหมฮะ เออ
เราเราไม่อยากให้เห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเป็นตัวอย่างแก่เด็กๆเยาวชนนะไม่อยากนะเพราะตอนนี้สื่อโซเชียลเนี่ยมันกำลังล้วงลึกเจาะได้ทุกมุมทุกจุดในรายละเอียดคุณอย่าซ่อนเลยความจริงอะ
เออ อืม ถูกต้อง อืม
แล้วอย่าพยายามทำความจริงให้เป็นความลับเป็นอันขาด
เออต้องให้เปิดเผย
ตอนนี้ทุกหน่วยงานทุกส่วนทุกภาคส่วนปัจเจกบุคคล
ใช่ใช่
เขาล้วงลูกได้ลึกแล้วค่ะอืม
อืม พี่แอเคยเห็นเขาแข่งพายเรือไหม
เห็นค่ะ
แล้วฝีพายมันต้องบุญจะเหมือนไหม
บึดจำบึดจำบึดจำบึด
ทุกฝีพายมีความหมายไหม
ถ้าเป็นแข่งเรือยาว
อ๋อ
ประเพณีของไทยเนาะเออในช่วงเอ่อพฤศจิกาเนี่ยแหละ
ถูกไหมฮะ เออแต่ความแข็งแรงของแต่ละคนอีกถูกไหมฮะ
โอ้โหบึดจำบึดจำบึดจำบึด
เพราะฉะนั้นบางทีเราดูแต่พอเราไปแข่งกับต่างชาติบางทีเราก็รู้สึกเราสู้เขาไม่ได้เหมือนกันนะถูกไหมฮะ
เพราะ
เพราะว่าบางทีเนี่ยความแข็งแรงของแต่ละคนก็มีส่วนสำคัญถูกไหมฮะ
เออฟิตไม่มาไม่เท่ากัน
มันไม่เหมือนกันถูกไหมฮะ
สิ่งแวดล้อม
แต่ทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่าพวกเรือเหล่านี้เขาเรียกต่างคนต่างพายเมื่อไหร่ก็เสร็จแล้วถูกไหมครับ
เออใช่แล้วที่สำคัญคือมือไม่พายแต่เอาเท้าราน้ำอีกโอ้โห
เออใช่ ถูกไหมฮะ แล้วที่สำคัญคืออย่างเงี้ยอย่างประเทศไทยเราเงี้ยเราต้องเราอยู่กับบนความหลากหลายทุกประเทศอ่ะ
ค่ะ
มันก็จะมีเขาเรียก generation ใช่ไหมฮะความแตกต่างระหว่าง
ค่ะ
วัย
generation gap
ถูกไหมฮะมันก็จะมีความเชื่อเนี่ยเขามีคนเรียบเรียงไว้นะน่าสนใจนะ
ค่ะ อ่ะเอามาสิ
เออพี่พี่แอลลองนึกเขาบอกงี้สมัยเด็กๆเลย
ค่ะ
เด็กๆเลยเนี่ยคนที่เป็นเด็กเนี่ยก็จะเชื่อใคร เชื่อพ่อเชื่อแม่ชัดเจนถูกไหม
เชื่อพ่อแม่ อ่าชัด
อ่าพอเชื่อพ่อเชื่อแม่เสร็จปั๊บพอเข้าสู่ระดับประถม
อ่ะ
เด็กจะเชื่อใคร
ครู
ถูกต้องเลยพอประถมปั๊บเนี่ยนะมันมันมันถือเชื่อครูแน่นอนพอเข้าสู่มัธยมเด็กจะเชื่อใคร
ครู เพื่อน
ถูกต้องเลยเด็กจะเชื่อเพื่อนถูกไหมฮะเพื่อนบอกอะไรนี่
เชื่อหมด
แน่นอนพอเข้าสู่ระดับที่เรียกว่า ปริญญาตรีเชื่อใคร
จ้ะ แฟน
ไม่ใช่เชื่อทฤษฎี
อ้าว
เชื่อทฤษฎีเพราะเหตุผลคือตอนเรียนปริญญาตรีนี่ต้องหมดนะต้องมีเรื่องทฤษฎี
นึกว่าช่วงนี้มีแฟนแล้วอีก
แฟนนี่ก็ว่าไปเขาเขาไม่เชื่อหรอกเขาต้องให้เชื่อแฟนต้องมาถามเขาแฟนต้องมาฟังเขาถูกไหมฮะ
อ๋อ
นะอย่างนี้เป็นต้นเชื่อทฤษฎี
ทฤษฎีละ
พอมาปริญญาโทเชื่อใคร
อ๋อเรียนสูงเนี่ยเรียนสูงต้องเชื่อทฤษฎีละ
ถูกต้อง พวกปริญญาโทนี่เชื่อใคร
เชื่อมั่นตัวเอง
ถูกต้องเลยเพราะระดับปริญญาโทเรามาขนาดนี้แล้วเนี่ยนะ
ใช่ใหญ่แล้วนี่
พอปริญญาเอกด็อกเตอร์เชื่ออะไร เชื่องานวิจัยเชื่อก็เรียกว่าการทดลองถูกไหมฮะพวกนี้ต้องทำวิทยานิพนธ์ต้องงานวิจัยพิสูจน์ตอนนั้น่นะ
ถูกต้อง ใช ต้องมาก่อนถึงจะทำให้ได้สู่ปริญญาเอก
ถูกไหม เพราะฉะนั้นความเชื่อจะถูกเปลี่ยนไปแต่พอจบมาทำงานทำการเสร็จแล้วพอมาใช้ชีวิตทั่วไปแล้วเชื่อใคร
อืม
ปรากฏว่าเชื่อดวงฮะ
ไอ้ยา
วันนี้ดวงดีหรือดวงไม่ดีถูกไหมครับ
ไอ้ยา
เหลือเชื่อไหมมันถูกเปลี่ยนไปหมดนะ
เชื่อหมอดู
เออสุดท้ายพอแต่งงานแต่งการปั๊บเชื่ออะไร
เมีย
ถูกต้องครับแสดงว่าความเชื่อคนเราเปลี่ยนได้ไหม
เปลี่ยนได้
ใช่ไหม
ใช่
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านทั้งหลายครับนี่คือความจริงของชีวิตถูกไหมฮะ
อืมแล้วเชื่อไหมผู้ชาย พี่เห็นนะจะเชื่ออะไรก็แล้วแต่ตามลำดับอายุเนี่ยสุดท้ายเชื่ององู
เงิน
ไม่
อะไร
เชื่อง
เชื่อง
เชื่ององู
โอ้ย
เชื่ององูตัวเดียวเลยเอาอยู่เลย
คือ ไอ้ค ไอ้คำว่าเชื่องนี่นะพี่แอ้อย่าไปคิดว่ามันจะเป็นจริงเสมอไป
จริงเหรอ
บางทีมันเชื่องต่อหน้า
เอาเหรอ
แล้วก็ไปอะไร
อ๋
ใช่ไหม
อ
พี่แอ้อย่าบางทีมันต้องมันมันก็มีหลายทางเหมือนกันทำเป็นเชื่องเป็นหงอยเป็นเหงา
อุ๊ยทำไม เสียงอ้อมแอมประมาณนี้
ไม่จะบอกไว้ก่อนไงคนเรามันทฤษฎีมันอาจจะเป็นแบบนี้แต่ว่าจริงๆมันก็ไม่เป็นอย่างนั้นถูกไหมฮะ
เออใช่ ใช่ใช่ใช่
เออ แล้วเนี่ยบางทีไอ้ผู้ชายเนี่ยมันก็จะต้องคุยกันมันต้องมีเพื่อน
ถูก
ถูกไหมฮะแล้วก็ชอบบอกว่าเอ้ยถ้ามีไปอยู่กับเพื่อนแล้วมันเป็นความสุขอีกแบบนะพี่แอนนะพูดตรงๆนะ
ถึงลูกถึงคนดีจังเลย
อ่ามาบางอย่างเนี่ยมันต้องคือเขาบอกว่าภรรยาที่ดีต้องไปให้สามีเนี่ยออกไปมี ชีวิตของตัวเองบ้าง
สัมพันธ์สภาพกับเพื่อนฝูง
ถูกต้อง
มีสังคมโอ้เนี่ยอาจารย์สุรวัฒน์เห็นข้างหลังนะคะ
อ่าใช่ไหมชัดเจนไหมเขาบอกว่าการเลี้ยงดูสามีเนี่ยให้เลี้ยงเหมือนเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
ฮะ ไม่ใช่
ทำไมอ่ะก็ต้องเลี้ยงพระปล่อยให้มันออกไปและเล็มหญ้าบ้าง
อ๋อ
นิดหน่อยเดี๋ยวก็กลับมา
เหรอ
ถูกไหม
ตายแล้วถูกสอนกันผิด ของผู้หญิงถูกสอนว่าการที่ดูแลสามีต้องให้เลี้ยงเหมือน
อะ
หมา
เฮ้ย
เพราะว่าเขาซื่อสัตย์
ว่าจะไป
เขาจะได้ซื่อสัตย์อาหารจานเดียวเนี่ยโอ้โหมาสู่ฮก้เลยแล้วมาถึงก็ลูบหัวลูบหางบ้างจุ๊บจุ๊บบ้างอะไรอย่างเงี้ย
โอ อย่าไปเลี้ยงเป็นหมา เออต้องปล่อยเป็นบัวเป็นควายมันออกไปเล่เล็มหญ้าบ้างเดี๋ยวมันก็กลับมา
อ๋อเหรอเอ๊ะพี่ว่า
นะ
เลี้ยงเป็นหมานี่ยังดูดีกว่านะราคาสูงเชียว
ไม่คือได้มันออกไปมันก็สุดท้ายมันก็ไม่ไปไหนมันก็กลับมาเชื่อเถอะใช่ไหมฮะแล้วบางคนนี่ผู้ชายเนี่ยบางทีมันเขาบอกวันก่อนมันก็มีคนโทรไปไง
อ๋อ
ไปหาเพื่อนไอ้นี่ก็รับโทรศัพท์โทรไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงมา
ว่า อ่าฮะ
ดื่มอะไรก็คู่หน่อยชวนเพื่อนนะ
อ่าฮะ
บอกเฮ้ยวันนั้นกูกำลังติดงานเออมึงออกมาหน่อยมาเติมหน่อยมาเติมให้มันเต็มหน่อยทำไมก
อ๋อนี่ภาษาศัพท์เขา
ูขาดเออเพื่อนไงด้วยกันนะ
ฮะฮะ
กูต้องการอีกสองคน
อาจ้ะ
ถามว่าอะไรกันอะไรต้องการอีกสองคน
เล่นไพ่สิ
ไม่ใช่ไม่ใช่กินไปดื่มมาไปดื่มมา
อ๋อ
ใช่ไหมไปถึงสองคนอ้าวแล้วมึงมีอยู่เพื่อนมีกี่คนแล้วมีอยู่สิบหกคนแล้วเฮ้ย
เฮ้ยทำไมต้องเยอะ
มึงจะบ้ามึงจะต้องการอีกสองคนไม่ไอ้ที่เนี่ยมันก่อนจะเข้าไปมันบอกว่ามาต่ำกว่าสิบแปดห้ามเข้ามันว่านะ
อะปาโท
เอาไปตอนนี้กูมีอยู่แค่สิบหกเองมึงมารวดมาเติมหน่อยใช่ไหม
ร้านไหนนะ
ใช่ไหมคือบางทีเนี่ยนะสามีเขาก็มีสังคมของเขานะ
ใช่ใช่
ถูกไหมฮะ ไอ้แต่อย่างไรก็ตามนะท่านผู้ชมฮะไอ้คำว่าผลผลิตต้องฟิตทุกหน่วยเนี่ยเราต้อง
อือฮึ
ต้องดูตัวเราว่า มันมีเหตุผลก็คือว่าถ้าหน่วยไหนไม่ฟิตเนี่ยมันก็ต้องปรับปรุงแก้ไขต้องรู้ตัวเองถูกไหมฮะ
อ๋อแน่นอน แน่นอน บางทีการที่เราคุยกันเนี่ยท่านอาจจะมองเห็นเป็นเรื่องขำขันอะไร
อืม อืม
แต่ในความขบขันนั้นท่านลองพิจารณาลึกๆนะคะว่า
เออ
เรากำลังสื่อนัยยะอะไรบางอย่างที่เอาไปเป็นการบ้านให้
เออ
ทุกท่านช่วยกันคิด
เออ
เพื่อพัฒนาแก้ไขปรับปรุงให้มันดีขึ้น
เออ
แต่ว่าเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องไป
หน่วยไหนเออ
ชี้แนะเออหน่วยไหนอะไรต่อทุกคนรู้ตัวเองหมดถ้าฉลาดพอนะเราไม่ต้องไปจี้ว่านั้นอันนี้อันนี้ถ้าฉลาดพอเชื่อว่าเขาคิดทันแล้วเขารู้ตัว
เออ เออ
นะเราไม่ต้องไปตอกย้ำซ้ำเติมกับใคร
อย่างสมมุติว่าอย่างเงี้ยเอาเราแบบระบบบริหารราชการเรามีหน่วยงานที่เก็บภาษีภาษี
ค่ะ อาจจะ
ถูกไหมมาละเอียดโอ้โหฟิตในการเก็บภาษีหมด
จ้ะ
แต่พอถึงหน่วยงานที่จะใช้มันใช้กันสเปะสปะสุรุ่ยสุร่าย
เออ
ผลผลิตเกิดไหมพี่แอ
ไอตอนเก็บเนี่ยนะแหมละเอียดมากมีขั้นตอนทุกเม็ด
โอ้โหละเอียดตามแบบ โอ้โหใช่ไหมฮะ
แต่เวลาตอนจ่ายเนี่ย
เออจ่ายกันเป็นแบบ
แล้วทำไมบางทีมี กองหนึ่งบอกงบลับ
เออก็ไม่รู้อะ
อ่ะ เออแล้วเราจะรู้ไหมอ่ะ
ใช่ไหม เออ
เฮ้ยภาษีเรานะเงินเรานะภาษีของเราทั้งประเทศ
งบลับ งบลับก็คืองับลบไง งับแบบไม่บอกใครไง
อ๋อ อัพแบบลบ
หรือเปล่าหรือไงผมก็ไม่รู้ไง
อ่ะด้า
ใช่ไหมผมไม่รู้ไงผมก็แก่ไปแปลมา
มันเป็นโดนใครบ้างเปล่าเนี่ยเปล่านะ
ไม่รู้ไม่เกี่ยวสมมติ
เราพูดเพราะไม่รู้
ต้องการจะบอกว่าผลผลิตทุกอย่างมันต้องฟิตทุกหน่วย หน่วยหากับหน่วยใช้เนี่ยมันต้อง
สัมพันธ์กัน
ถูกไหม
และก็ต้องโปร่งใส
อ่ะใช่ไหม
ทฤษฎีโปร่งใสนี่เราพูดกันมานานกรอกหูกันมาจนเข้าใจเข้าถึงแต่
ถูกต้อง ถูกต้อง
ไม่พัฒนาสักทีหนึ่งเออ
ถูกไหมฮะเออ หลายคนก็เลยบอกเออเราเสียตั้งเยอะแยะแต่มันเอาไปใช้แล้วสุรุ่ยสุร่ายก็ไม่อยากจะเสีย
ใช่
และถ้าคนบอกไม่อยากจะเสียปั๊บมันก็เหมือนกันดึงดึงทีมแล้ว
โอ้โห
ก็เหมือนเรือที่ไม่ไปก็ว่ากูไม่อยากจะพายเพราะพายไปก็ไม่ไปไหน
ไม่ไปไหน
ถูกไหมฮะ
แล้วไม่พายแล้วยังเอาเท้าราน้ำ
โอ
โอ้มือไม่พายแต่เอาเท้าราน้ำ
้ แต่ปะหลังนี่เท้าก็ไม่เหลือพอดีมันเกิดอุบัติเหตุพอดี
เพราะ
ก็มันเกิดอุบัติเหตุกันพากันไปชนที่นู่นที่นี่ถูกไหมฮะก็เลยไม่มีราน้ำถูกไหม
ไม่มีอะไรลาน้ำไม่มีอะไรขวางทาง
เออ
มันก็เลยต้องเล่นใต้น้ำ
เออ
เออมันก็เลยต้องเล่นใต้น้ำเลย
ใต้น้ำไป บางทีหลบไปอยู่ใต้ดินก็มี
อ่าแล้วเล่นเล่นใต้ใต้โต๊ะก็ไม่ได้เดี๋ยวนี้รู้ต้องเล่นกันใต้น้ำเลยนะใต้น้ำเออจะมางบเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่เอ๊ะมันเกี่ยวไหมเนี่ย
เออ เอ้าสรุปซะหน่อยพี่แอร์
สรุปได้เลยว่า ความอดทน
อืม
ความอดทนนะคะ เป็นยาบำรุงที่ดีที่สุดของผู้ไม่ยอมแพ้ค่ะ
สวัสดีครับ